โพสต์สุดท้าย เชฟหมี ครัวกากาก ก่อนเสียชีวิตกระทันหัน ภรรยาเล่านาทีบีบหัวใจ เชฟหมี ครัวกากากเสียชีวิต ถือเป็นข่าวสูญเสียครั้งใหญ่ในแวดวงนักวิชาการ รวมทั้งแวดวงอาหาร หลังอาจารย์ตุล คมกฤชหรือว่าเชฟหมีครัวกากาก ซึ่งเป็นอาจารย์คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านปรัชญาและศาสนา รวมถึงเจ้าของช่อง ยูทูบ ครัวกากาก โดยนายวิจักร พานิช นักวิชาการด้านศาสนา ได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยสาเหตุการเสียชีวิตของเชฟหมีครัวกากาก อาจารย์ตุลคมกฤช โดยระบุว่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์คมกฤช หรือว่าอาจารย์ตุล จากโลกนี้ไปอย่างสงบ เมื่อ ยี่สิบจุดห้าหนึ่ง ของวันนี้ แปด กุมภาพันธ์ ในวัย สี่สิบสาม ปี สี่ เดือน ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดระนอง รายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดที่ทุกท่านสามารถทำได้เมื่อได้รับทราบข่าวนี้คือ รวมภาวนาส่งอาจารย์ตุลจากที่ใดก็ได้ รวมส่งกัลยาณมิตรอันประเสริฐ สู่ดินแดนสุขาวดีร่วมกัน ทั้งนี้ โพสต์สุดท้ายใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ตุลก็ได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ก่อนจะเสียชีวิตเพียงแค่หนึ่งวัน เป็นภาพพิธีไหว้กองแชร์ ที่เป็นประเพณีของฮกเกี้ยน บัดนี้ วสันตฤดูเวียนมาบรรจบ มะเสงนักกษัตริย์สัมวัตปฐมมาศนวดิถี ทูลถวายบรรณาการ ตามจารีตแต่บางพัด วโรกา มงคลเทวสมภพ พระหยกจักรพรรดิราช พระชนมายุหมื่นปี หมื่นหมื่นปี พิธีไหว้ ทีก้องแซง วันเทวสมภพพระหยกจักรพรรดิตามรูปแบบและขนบธรรมเนียมฮกเกี้ยน ณ บ้านอาจารย์ตุล ประจำปีนี้ ซึ่งชาวฮกเกี้ยนก็เห็นว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในเทศกาลตรุษจีน ไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่ามีของไหว้อะไรบ้างนะครับ ขณะที่ทางด้านภรรยาของเชฟหมีได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เล่าถึงวันเกิดเหตุระบุว่า ขอบคุณความห่วงใยของเพื่อนๆและทุกคนที่ส่งมาถึงตุลและครอบครัวในช่วงเวลานี้ แพรขอแจ้งข่าวและสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านข้อความนี้ ช่วงบ่ายของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ อาจารย์ตุลมีอาการเป็นลมจึงถูกนำส่งโรงพยาบาล เมื่อแพทย์ตรวจร่างกายเพิ่มเติมโดยละเอียด พบว่าความผิดปกติคือเส้นเลือดหัวใจตีบ รวมกับภาวะอื่นๆของร่างกายได้แก่ เบาหวาน และการทำงานของไต โดยขณะที่ส่งโรงพยาบาล ตลอดจนช่วงที่รอแพทย์ตรวจร่างกายวินิจฉัย อาจารย์ตุลมีสติครบถ้วน เป็นอาจารย์ตุลที่มีรอยยิ้ม และก็เสียงหัวเราะอย่างที่เราคุ้นเคย หลังจากนั้นแพทย์ได้แจ้งให้ทราบว่าจะต้องรักษาด้วยการทำบอลลูนหัวใจทันที ครอบครัวจึงส่งอาจารย์ตุลเข้ารับการรักษาตามขั้นตอน โดยในระหว่างการทำบอลลูนหัวใจ แพทย์ได้แจ้งว่าอาจารย์ตุลหัวใจหยุดเต้นหนึ่งครั้ง และได้ทำ ซี พี อาร์ จนกู้ชีพจรกลับมาได้ แต่หลังจากดำเนินการรักษาต่อ หัวใจอาจารย์ตุลก็หยุดเต้นอีกครั้ง โดยแพทย์ได้ทำ ซี พี อาร์ ตามขั้นตอนจนถึงที่สุด ก่อนที่อาจารย์ตุลจะจากพวกเราไปราวสามทุ่มของวันที่แปดกุมภาพันธ์ แพรและครอบครัวรับรู้ในความห่วงใยที่ส่งมา มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และพวกเราก็อยากจะใช้เวลานี้ส่งอาจารย์ตุลให้ดีที่สุด ด้วยความสงบสุขและความรัก ขณะนี้ญาติและครอบครัวจะพาอาจารย์ตุลกลับบ้านที่ระนอง เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล รายละเอียดเกี่ยวกับพิธีจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ